วันนี้วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 นะ เดี๋ยวเราเดินทาง ไปภารกิจเดินป่า 3 วัน 2 คืนนะครับกันนะครับ
เริ่มเลยพี่โรจน์
ทิศเหนือทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือนู่นเนาะโอเคประมาณ
ยบหน่อยยบหน่อยยบหน่อยติ๊กหน่อย ครับเดี๋ยวให้ดาวก่อนครับ
โอเค
เอากระถายดาวด้วย
กัน ตอนนี้เลย นี่เจอลูกหยอง
นายมาโนชรัตนไตรครับ อายุชื่อเล่นแดงนะครับอายุ56ปีครับ ทำหน้าที่หัวหน้าชุดลาดตระเวนและหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วที่11นะครับเฝ้าระวังช้างป่านะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเพชรจุมพลครับชื่อเล่นชื่อเพชรครับอายุ38ครับประจำหน่วย
ครับผม นายวิชัยเกษราธิคุณ ชื่อเล่นชื่อเหมนครับ อายุ30
สวัสดีครับผมนายมณิตรัตนไตร19ครับ
29
ครับชื่อดีมครับ
อ๋อดีม
ครับผมนายสรวิทย์จันทร์แปลงเงินครับชื่อเล่นชื่อบอลครับ อายุ 27 ครับ
ดูจากแผนที่
ก็เราก็จะขึ้นเส้นนี้ครับ
นี่ เพิ่มเข้าป่าทึบขึ้นเรื่อยๆ เอาน้ำแช่ในช่องฟิตนะครับเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะตอนนี้ ช่วยได้เยอะ ตรงเลย มีต้นไม้ใหญ่มาก อยู่ในพงไปกว่านี้มีอีกไหมอ๋อข้างบนนะ อ๋อโอเค นี่ เดี๋ยวให้ดูปลาก็มีนะเดี๋ยวพามาดูปลา ไปดูกัน โอ้ย โอเค
แต่ภาษาชาวบ้านคอยเหี้ยครับ
คอเหี้ย
รสชาติจะออกหวานๆฝาด
โอเคตามลำธารละ ตัดลำธารบ้างนะดู ลำธาร ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค เส้นทางค่อนข้างรกนะ ต้องคอยวีดดิ้ง คอยฟันทิ้งไปครับต้นไม้
มันหัวน้ำไหลนี่
เราน่าจะ5 ส่วนเที่ยงกันตรงนี้นะ โอ้ เอามาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าบูทใส่ดีมากเลยเนี่ย ตาก็น่ารักจ้ะ ตากบรองเท้าบูทตากบ คู่ละประมาณ200กว่าบาทนะ โอเคอยู่ใช้ดีอยู่ นี่นะ มีป่าข้างบน เรื่อยๆ แล้วก็ นะครับที่พามันตกละไป ลุย ไปดูความงามตามธรรมชาติก่อนแล้วกัน มีน้ำตกแล้วก็มีเลย ยาวไปถึงบนเลยครับ ลงห้วยกันต่อ ถึงเขาขึ้นเขากันอีกแล้ว ขอดูหน่อย 418 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้ว เราได้ยินเสียงชะนีร้องแล้ว ด้านนู้นนะ จุดแล้วก็มาถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ดูนาฬิกาเนี่ย เดี๋ยวจะพอสไว้ตรงนี้แหละวันนี้ โอเค
นี่มานี่ บอลเนี่ยยิ้ม
เนี่ยข้าวต้มยอด
อุ้ยวาย